สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักประจำเดือนประจำวันที่1ถึง15 สิงหาคมนะคะ ตุ๊กเปิดไพ่มาแล้วให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นคนโสดก่อนเนาะ ถ้าใครชอบตุ๊กฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ทุกคนอาจจะเห็นว่ามุมมันแปลกๆไปเนาะ พอดีว่าเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะ ก็ถ้าเห็นไพ่ไม่ชัดต้องขออภัยด้วย แล้วก็ไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องอะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่สลับกันก็ได้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตุ๊กขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะ ไพ่ของคนโสดเนี่ยตุ๊กเห็นแต่ในเรื่องของการเงินนะคะ หมายถึงคุณพยายามที่จะเก็บเงิน บางคนช่วงนี้เนี่ยชาวธาตุไฟอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินเนี่ย เลยทำให้คุณเนี่ยพยายามที่จะต้อง active ตัวเอง หรือพยายามที่จะเอาตัวเองให้รอดเอาไว้ก่อนนะคะ มันเลยเหมือนกับว่าเราไม่มีความสุขในเรื่องการงานการเงิน มันทำให้เราเหมือนไม่มี energy ในการที่จะหาความรักคุณต้องการใครสักคนนะคะ ไพ่ของคุณจริงๆแล้ว คุณต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตที่ช่วยเหลือคุณ แต่ไม่ได้หมายถึงช่วยเหลือเรื่องเงินอย่างเดียวนะ บางคนอาจจะต้องการใครสักคนที่เป็นที่ปรึกษาแนะแนวทางที่ดีให้กับคุณ แต่ในเดือนนี้เหมือนตัวคุณเองอ่ะจะเจอใครที่เขาอาจจะมีวุฒิภาวะที่แย่กว่าคุณสักนิดนึง บางคนอาจจะอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ได้แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีความคิดที่ มันสามารถแนะนำคุณไปในทางที่ดีได้อะมันมีคนเข้ามานะ แต่ว่าเป็นคนที่เราสามารถคุยเล่นได้ คุยแบบว่าไม่ชัดเจนได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรกับคนคนนี้ได้ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนจริงจังในเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง คือตัวเขาเองต้องการที่จะมีแฟน แต่เขาไม่ได้คิดหน้าคิดหลังว่าการมีแฟนเนี่ยมันต้องมีความพร้อมอะไรบ้าง คือฉันขอแค่มีแฟนอย่างเดียวอะคุณจะเจอคนแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนรีบร้อนหรือคุณต้องการใครสักคนเพื่อเยียวยาหัวใจ ตุ๊กแนะนำว่าคุณคุยกับเขาได้ แต่ถ้าคุณคาดหวังอะไรในอนาคตหรืออยากตกปรับรับคำอะไรกันเนี่ย ตุ๊กคิดว่าตุ๊กอยากให้คุณเนี่ยมองหาคนอื่นด้วยไปก่อนนะคะ น่าจะดีกว่า คือไพ่มันเจอคนที่ เขาเรียกว่าจริงจังมาก จริงใจมาก แต่ว่าเขา ไม่ค่อยมีโปรไฟล์ที่มัน เหมาะสมกับเราสักเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตแล้ว ถ้าเกิดสมมุติชีวิตในเรื่องของการงาน การเงินคุณดีขึ้น หมายถึงคุณเองอาจจะต้องเป็นคนคอยช่วยเหลือเขาอะค่ะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับบรรดาแฟนเก่าๆของคุณ คนคนนี้ที่เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะด้อยแบบหลายอย่างอะ ตุ๊กเลยอยากให้คุณเนี่ยพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยน ความเขาเรียกว่าอะไรวะ ปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเอง หรือปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองอะให้มันดีขึ้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะจริงจังกับคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ เพราะว่า ไม่รู้สิมันมีความรู้สึกว่าแต่คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆนะคะถ้าสมมุติคุณบอกว่า ตอนนี้คุณก็ยังพอมีคนที่คุยอยู่บ้างคือมันไม่ใช่นะคนคนนี้จะเป็นคนใหม่เลยคนใหม่ที่เข้ามาเลยแล้วจริงจังมากๆนะคะแต่ว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรช้าๆดีกว่าเพราะว่าตุ๊กมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานมากพออยู่แล้วโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยมันอาจจะดีกว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์กับใครเลยนะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ Engagement ค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะใน Pay Attention มาด้วยนะคะคุณจะเจอใครบางคนแหละที่เข้ามาแบบว่าคุยกันวันสองวันเธอคือแฟนฉันนะฉันคือแฟนเธอนะแต่ว่ามันมีความแตกต่างความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นทางสังคมเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรก็ตามที่มันค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเกิดคุณเร่งรีบคุณแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเสียใจภายหลังแล้วรู้สึกว่ามันออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เพราะคุณอาจจะเหมือนกับว่าคุณกำลังคบเด็กคนนึงที่คุณไม่สบายใจอยู่แล้วอะแต่กลับต้องมาเจอใครบางคนที่มาทำให้เราไม่สบายใจเข้าไปอีกอะตุ๊กก็เลยอยากให้คุณระวังสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของคนโสดมาต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะสิ่งที่เห็นมีชาวธาตุไฟขึ้นมามีชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำขึ้นมานะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนยังไงมันก็ไม่ชัดเจนอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่3วันดี4วันไข้คุณอาจจะคุยกับใครบางคนนะคะตัวคุณอาจจะหายไปเอง3วันกลับมาอีกทีคุยกันอีกที5วันเราก็หายไปอีกหรืออาจจะเป็นตัวเขาที่คุยกับคุณวัน2วันหายไป5วันกลับมาคุยกับคุณอีกเป็นแบบนี้แบบมาหายหายไม่ชัดเจนเหมือนคนที่เริ่มต้นตกหลุมรักกันใหม่ทุกครั้งนะคะความสัมพันธ์ของคุณ2คนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวตัวเขาอาจจะมีคนอื่นหรือคุณเองก็อาจจะมีคนคุยคนอื่นด้วยเหมือนกันต่างคนต่างมีคนอื่นนะคะพอถึงเวลาเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันรู้สึกว่ามัน ห้ามความรู้สึกของตัวเองที่จะไม่คิดถึงกันและกันได้อะคือมันจะเป็นข้อดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเหมือนกับตัวเขาถ้าเขามีใครคุยหลายคนสุดท้ายแล้วคนที่เขาคุยแล้วมีความรู้สึกดีที่สุดมันก็จะมักเป็นคุณเสมอส่วนตัวคุณเองก็เหมือนกันคุณก็จะรู้สึกแบบนั้นว่าเขาคือคนที่คุยแล้วเราสามารถที่จะเลิกติดต่อเขาอะได้ยากบางคนมีระยะทางเข้ามาแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเลยในความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันหนีกันไม่ได้ไปไหนกันไม่ได้แต่ก็ยังคงไม่ชัดเจนแบบนั้นบางคนสถานะเราเหมือนอยากจะเปิดเผยออกไปนะคะว่าให้คนอื่นรู้กันไปเลยว่าเฮ้ยเรากับเขาเป็นอะไรกันแต่สุดท้ายแล้วคุณจะกลับมานั่งคิดเองว่าไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่าส่วนตัวเขาเองนั้นนะคะอาจจะบอกคนอื่นที่มันเป็นแบบว่าคนสนิทคนรู้จักแต่ว่าไม่ได้เป่าประกาศออกไปแต่สุดท้ายแล้วตัวเขาก็เหมือนกับว่า ก็ยังมีความรู้สึกไม่ชัดเจนกับตัวเองเหมือนกันว่าจะเรียกคุณว่ายังไงดี โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ย มันเหมือนกับว่า เราอยากรู้สึกเราต้องเจอกันก่อนเราต้องคุยกันเราต้องมานั่งจับมือกันเราต้องมาเคลียร์ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแบบเห็นหน้ามากกว่าการคุยกันทางวิดีโอคอลหรือทางโทรศัพท์มันเลยทำให้ไม่สามารถพูดได้ชัดเจนนะคะว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์ของเราจะไปในแนวไหนนะคะแต่ในความรักของคุณเนี่ยต่อให้มีมือที่3เข้ามาเมื่อไหร่นะคะตุ๊กคิดว่ามือที่3เหล่านั้นมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เขาแพ้ภัยตัวเองไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าจะเข้ากับคนที่คุณนึกถึงคนนี้ ไม่ได้ทุกทีเลยหรือตัวเขาเองจะเป็นคนตัดมือที่3ออกไปจากความสัมพันธ์เสมอ นะคะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่คุณเหมือนเป็นคนที่แบบว่าเป็นแฟนใหม่ของเขาเสมอเป็นคนใหม่ของเขาเสมอเป็นคนที่เขา ไม่รู้สิกลับมากี่ครั้งก็รู้สึกดีกับคุณเสมออันนี้คือข้อดีนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในช่วงวันที่1ถึง15 สิงหาคมมีคนใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขามาให้เราเลือกมาให้เราตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีมาให้ความหวังในการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ move on ออกจากคนที่คุณนึกถึงอยู่แต่ว่าสุดท้ายอะค่ะมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะคุณก็จะตัดคนใหม่คนนี้ออกไปเขาเองก็จะตัดคนใหม่ออกไปแล้วก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม บทสรุปของความสัมพันธ์สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดคุณสองคนเหมือนคนที่เป็นคู่กันแล้วอะค่ะแต่มันเหมือนกับว่าดวงมันยังไม่สมพงษ์กันเท่าไหร่มันเลยยังไม่มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าเคลียร์ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันสักทีแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาคือคู่กรรมคู่เวรของเราหรือเปล่าวะทำไมมันออกไปไม่ได้สักทีเราพยายามจะออกจากความสัมพันธ์หลายครั้งแล้วนะแต่มันก็ออกไม่ได้สักทีก็กลับกันหากันมาเสมอนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีการลองใจโดยการบล็อกกันเกิดขึ้นแต่บล็อกกันในที่นี้ ห <laughs> มายถึงว่าบล็อกกันได้วันเดียวแล้วก็กลับมาเปิดสถานะเหมือนเดิมคือไม่รู้จะบล็อกกันทำไมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กคิดว่าถ้าเกิดสมมุติคุณมีความรู้สึกกับที่ดีๆกับคนคนนี้แล้วนะคะก็ให้รู้สึกดีต่อไปเถอะก็คุยกันต่อไปเรื่อยๆหรอกไม่ต้องมาคิดอะไรมากไม่ต้องวุ่นวายค่ะแล้วพยายามทำตัวให้เรารู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราคุยกับเขาเรามีความสุขมันก็จะทำให้เขามั่นใจในความสัมพันธ์มากขึ้นตุ๊กคิดว่าเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์กับคุณสักเท่าไหร่เพราะเขามีความรู้สึกว่าคนอย่างคุณน่ะน่าจะเจอใครที่ดีกว่าเขานะคุณดูเป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนบางคนอาจจะหมายถึงรูปลักษณ์หน้าตาเราดีกว่าหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าหรือเป็นคนที่อยู่ในสังคมที่ดีกว่าเนี่ยมันเลยทำให้อีกฝ่ายนึงรู้สึกไม่มั่นใจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นหรือจริงจังมากขึ้นมันก็เป็นไปได้ว่าเขาก็จะคอยตามเราอะค่ะเพราะไพ่ของชาวธาตุไฟเนี่ยตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นผู้นำความสัมพันธ์ได้แต่ว่าคุณก็ เหมือนไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะทำดีไหมคือถ้าพูดง่ายๆคือคุณกลัวคุณจะเสียเขาเรียกว่าอะไรอะ จะเสียหน้าถ้าเกิดคุณทำอะไรที่มันเกินเบอร์ไปนะคะ อย่างนั้นขอดู ไพ่ Romance Angel ค่ะ You deserve love ค่ะ แล้วก็ make the offer แล้วก็ codependency ความรักของคนคู่นี้มันยังต้องใช้เวลา เพราะว่าบางคนอาจจะผ่านความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีมาสักเท่าไหร่ มันก็เลยยังเหมือนกับว่ายังต้องเรียนรู้กันไปก่อน แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันพอบ่มกันเต็มที่อ่ะ ความรักของคนคู่นี้ตุ๊กคิดว่ามันจะไปได้ดี แต่หมายถึงการที่มันจะไปได้ดีคือเราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเราเอง แล้วก็ตัวเขาได้เข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันก่อนทุกวันนี้ค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่มันไม่ชัดเจนเพราะมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างเป็นคนเดาว่าเขาคิดยังไงเราคิดยังไงมันไม่พูดกันตรงๆสักทีอะค่ะมันก็เลยยังเคลียร์กันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบพูดอะไรตรงไปตรงมาหรือเชื่อในบางอย่างที่เขาพูดบ้างนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาดีขึ้นค่ะอันนี้คือทั้งหมดนะคะของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะต่อนะคะสำหรับสถานะสุดท้ายคือคนที่มีคู่แล้วคนมีคู่แล้วตุ๊กเห็นชาวธาตุน้ำนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์กับชาวราศีเมษชาวธาตุไฟด้วยนะคะจริงๆมีทุกธาตุแหละที่เข้ามาในความสัมพันธ์แต่อยู่ที่ว่าความเด่นชัดจะมากหรือน้อยแต่ที่เห็นในชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นสำหรับคนที่มีคู่นะคะมันหมายถึงถ้าเกิดคุณคบกับใครบางคนอยู่ซึ่งสถานะอาจจะยังไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วมีความห่างไกลเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยตุ๊กบอกได้เลยว่าความรู้สึกของคนคนนั้นน่ะตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้รักคุณน้อยลงนะแต่เขาแค่รู้สึกเบื่อในการที่มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เรามันไม่คืบหน้าหรือความสัมพันธ์เราไม่เติมเต็มอะสักเท่าไหร่ เดือนนี้แอบเห็นถึงความที่แบบว่า เวลาเราคุยกันมันหาสาระจับต้องไม่ได้มันเหมือนกับว่าคนที่ถามกันว่าถามสารทุกข์สุขดิบเหมือนคนที่เป็นเพื่อนกันมากกว่ามันไม่ได้มีความแชร์การแชร์ความรู้สึกการความห่วงใยหรืออะไรเกิดขึ้นนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าตกลงอันนี้เรายังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหมหรือว่าเราเป็นอะไรซึ่งกันและกันความรักมันไม่ค่อยคืบหน้ามันไม่ค่อยก้าวหน้าแต่ว่าตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองจะพยายามทำให้มันดีขึ้นคือจริงๆเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะคะถามว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นคือค่อนข้างตอบได้ชัดเจนว่ามันอาจจะต้องมาจากชาวธาตุไฟเองมาจากตัวคุณเองนะคะที่แสดงความชัดเจนยืนหยัดความชัดเจนว่าเฮ้ยฉันยังรู้สึกแบบนี้นะฉันไม่ได้เปลี่ยนไปฉันไม่ได้อะไรแล้วก็มีการพูดคุยใน topic ที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะแต่ว่าเดือนนี้มันเหมือนเป็นเดือนที่ความมั่นคงหาไม่มีการพูดคุยก็ยากความห่างไกลก็มีบางคนที่เป็นคู่สามีภรรยากันอยู่แล้วมันหมายถึงว่าต่อให้อยู่บ้านเดียวกันมันเหมือนมันมีแต่ความเงียบอ่ะมันมีแต่ความเงียบมันเหมือนมีแต่ความห่างเหินเนี่ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการ active ของความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้น แนวโน้มเนี่ยมันมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะคือจะพูดว่ายังไงดีคือไพ่เนี่ยมันไม่ได้บอกเยอะแต่ไพ่แค่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันไม่ชัดเจนเอาซะเลยมันไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรกันเขารู้สึกยังไงคุณรู้สึกยังไงไม่มีการบอกซึ่งกันและกันหรือไม่มีการ พูดคุยกันแบบชัดเจนหรือเป็นการที่เขาเรียกว่าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอะนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะชาวธาตุไฟคุณอาจจะต้องเป็นแกนนำในเรื่องความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะ ถามว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่มากกว่านี้ไหมมือที่3มีไหมมองไม่เห็นนะมือที่3ถ้าเกิดจะทะเลาะกันในช่วงวันที่1ถึง15ตุ๊กคิดว่าทะเลาะกันจากการพูดคุยกันมากกว่าไม่ใช่จากทัศนคตินะแต่เป็นคำพูดอะไรที่บางทีแบบพอพูดออกไปแล้วเขารู้สึกว่าคุณไม่น่าพูดคำนี้ออกมาเลยเท่านั้นเองนะคะมันเป็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆก็คืนดีกันในเร็ววันค่ะเป็นคำพูดอะไรที่มันให้อภัยได้แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองสำหรับชาวธาตุไฟเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นคนที่ ถ้ามีเรื่องทะเลาะกันก็คือไม่อยากจะง้ออะอย่างหนึ่งหรือเป็นคนที่ไม่อยากจะคาดหวังอะไรจากคนคนนี้หรือเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกอยากจะผลักดันเขาในทางที่ดีหรืออะไรก็ตามคือไม่ได้อยากจะช่วยเหลือเหมือนกับว่ามีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์มากกว่าฝ่ายเขานะคะ บทสรุปจะเป็นยังไงสำหรับคนคู่นี้แน่นอนค่ะความสุขมันไม่มีนะคะต้องการที่พักใจต้องการที่พึ่งพิงแต่เหมือนเราหลอกตัวเองว่าเขายังอยู่กับเราตรงนี้เพราะอะไรบางอย่าง แต่จริงๆแล้วตุ๊กจะบอกว่าจริงๆความรู้สึกของคนสองคนเนี่ยมันยังตรงกันอยู่คือเรายังรู้สึกรักกันอยู่แต่แค่เราไม่พูดกันอันนี้มันคล้ายๆกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตุ๊กคิดว่าถ้ามันอยากให้ชัดเจนมากขึ้นไพ่กำลังจะบอกว่าคุณต้องมีการวางแผนหรือมีการ จับเข่าคุยกันในการวางแผนอนาคตในภายภาคหน้าอย่างเช่นเนี่ยเราจะคบกันไปนานสักแค่ไหนเรามีความคาดหวังอะไรเราอยากพากันมาเจอพ่อแม่อีกฝ่ายนึงกันไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือคนที่แต่งงานกันแล้วถ้าคุณมีลูกกันแล้วคุณมีการวางแผนชีวิตกันยังไงถ้าเกิดสมมุติลูกเราโตหรืออะไรเงี้ยให้คุยกันเรื่องระยะยาวกันมากขึ้นเนี่ยมันจะดีกว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์เราเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราอยากจะทำเพื่อเป้าหมายของเราทั้งคู่นะคะแต่ว่าตอนนี้สำหรับคนมีคู่เนี่ยตุ๊กคิดว่าต่างคนต่างไม่มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ของกันทั้งคู่แม้กระทั่งเป้าหมายของตัวคุณเองตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่มีเป้าหมายเหมือนกันมันเลยทำให้เหมือนมันเป็นอะไรที่เรื่อยๆเฉยๆดี3วันดี4วันไข้แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความสุขนะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูไพ่ Romance Angel นะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel ค่ะ มีขึ้น Soulmate นะคะ Unrequited Love ค่ะ ต่อให้เราเป็นคู่กันแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นคู่กันแล้วเนี่ย เราไม่คุยกันมากขึ้น คือคนที่เป็นคู่กันมันหมายถึงว่าเราก็จะต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ากันได้ ไม่ใช่มีแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นคนที่ดวงมันจบกันแค่นั้น คือมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุณต้องได้รับในสิ่งที่คุณได้รับ เขาก็ต้องได้รับในสิ่งที่เราได้รับ ความพอดีของในช่วงวันที่ 1-15 ของคุณมันยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณต้องตามหมายถึงคุณต้อง request นะคะ request กับเขา หรือบางอย่างที่เขาต้องการถ้าเขา request กับคุณมา คุณก็ต้องสามารถที่จะให้เขาได้ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆคือความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟคนมีคู่ ช่วงเวลา 1-15 เนี่ยมันหมายถึงการช่วยกันเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน การเติมเต็มความสุขที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่ามันไม่มีให้กันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กอยากให้คุณพยายามที่จะปรับความเข้าใจกันให้มากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของชาวธาตุไฟค่ะ